'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new.
และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ เป็นวันที่นัดทำจมูกนะคะ แก้จมูก ก็รอประมาณ 2-3 สัปดาห์ คิวหมอยาวมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการแก้จมูกวันที่2นะคะ วันที่2แต่ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงเลย เมื่อวานทำตอนกลางคืน ตื่นมาไม่บวมเลยนะแบบ คือดีมาก ตอนแรกนึกว่าจะบวมมาก เพราะว่าหมอทำเยอะค่ะ รื้อของเก่าดึงดึงดึง แล้วก็แบบรื้อกระดูกอ่อน รื้อทุกสิ่งอย่าง ตัดหูมา ลองซิลิโคน มีตอกฐาน มี โอ้ย เยอะมาก คิดว่าตื่นมาน่าจะเยินอะแต่แบบไม่เยินเลย ถ้าจะให้เท้าความว่าทำไมต้องแบบทำบ่อยทำเยอะอะไรเงี้ยตั้ง5ครั้งอย่างเงี้ยก็ทุกครั้งเราก็คาดหวังว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายเนาะขี้เกียจทำแล้วอะไรเงี้ยก็คือ3ครั้งแรกทำสมัยสาวๆมันก็ออกมาดีนะแต่มันก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆที่เราอยากจะเปลี่ยนอันนี้ก็สูงไปเตี้ยไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หมอก็ทำดีไม่มีปัญหาค่ะเพียงแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนเองแล้วครั้งที่3ที่ทำมาเนี่ยก็ใช้ยาวมาประมาณ10กว่าปีเพราะว่ามีลูกก็ไม่ได้แต่งตัวเท่าไหร่ แล้วก็ตอนที่2ปีที่แล้วที่เราอยากทำใหม่ก็เพราะว่าหมอดังมากเลยราคาแพงมากเลยแต่เราอยากทำแล้วก็ คิดว่า10กว่าปีผ่านไปมันน่าจะมีเทคโนโลยีอะไรดีๆอะไรเงี้ยค่ะก็ทำมาปรากฏว่า ไม่ดีมันพังมันแย่แล้วหมอก็ไม่รับผิดชอบเราก็เลยต้องมีครั้งที่5ครั้งนี้แล้วก็ได้ผลดีอยู่นะเพราะว่าก่อนที่เราจะแพ็คเฝือกนะคะหมอจะให้ดูกระจกก่อนว่าสูงไปไหมชอบไหมอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูตั้งแต่วันแรกที่ทำเนาะมีรูปวันแรกแล้วก็ จนถึงวันประมาณสัก1เดือนแต่รีวิวให้ดูนะคะ